ดีเจแมน ใบเตย ขอเลื่อนรอบสอง เป็น หนึ่ง พฤศจิกายน ดีเจแมนและใบเตยขอเลื่อนนัดเป็นรอบที่สอง เป็นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เพื่อส่งเอกสารแจงเพิ่มในคดี หลังจากครบกำหนดวันนี้ ตัวแทนทนายความได้เข้าส่งหนังสือกับ ดี เอส ไอ หลังจากคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษออกหมายเรียกผู้ที่มีส่วนร่วม ในการกระทำความผิดในคดีจำนวน สิบหก คนในฐานความผิด สาม ข้อหา โดยในจำนวนดังกล่าวมีศิลปินชื่อดัง ดีเจแมน พัฒนพล มินทขิน และใบเตยสุธีวรรณกุญชร หลังจากทั้งคู่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ได้เตรียมเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังไม่ได้ตอบกับ ดี เอส ไอ จากกำหนดการเดิม สามสิบ กันยายน เลื่อนมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมแทน ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สิบ นาฬิกาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ ดี เอส ไอ นางพัญชยา ธนเศรษฐบวรภักดิ์ ผู้รับมอบอำนาจเป็นตัวแทนจากทนายความส่วนตัวของ ดีเจแมนและใบเตย เดินทางมายัง ดี เอส ไอ พร้อมส่งหนังสือ ขอเลื่อนนัดหมายไปอีก สิบห้า วัน จากเดิมต้องเข้ามาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนแทน เมื่อถามว่าเอกสารที่ต้องชี้แจงเกี่ยวกับรายการเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารหรือไม่ นางพันณชยากล่าวว่า เป็นเพียงผู้รับมอบอำนาจส่วนเนื้อหาในส่วนนั้นตนไม่ทราบ